ยินดีต้อนรับสู่ BrainSnack A I ไอเดียเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนวิธีคิดของคุณ
เคยรู้สึกไหมครับว่าศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่คอยบั่นทอนกำลังใจเรา ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเลย แต่เป็นเสียงในหัวของเราเอง
อืม
เสียงที่คอยกระซิบตลอดเวลาว่าทำไม่ได้หรอก ไม่เก่งพอ หรือพอพลาดอะไรนิดหน่อยก็ซ้ำเติมว่า เห็นไหมบอกแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าเราจะรับมือกับนักวิจารณ์ภายในคนนี้ยังไง แล้วจะเปลี่ยนเสียงลบๆ พวกนี้ให้กลายเป็นพลังบวกในชีวิตประจำวันได้จริงหรือเปล่า
เราจะมาสำรวจเรื่องนี้กันผ่านชุดข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ มีทั้งบทความด้านจิตวิทยา งานวิจัยเรื่องการทำงานของสมอง ไปจนถึงคำแนะนำที่เอ่อจับต้องได้จริง ๆ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นสำคัญของการสร้างทัศนคติเชิงบวก ที่ไม่ใช่แค่การมองโลกสวยนะคะ แต่คือการสร้างเครื่องมือทางความคิด ที่ช่วยให้เรามองโลกตามความเป็นจริง แต่ยังหาโอกาสจากมันได้
ใช่เลยครับ เราจะมาดูกันว่า แค่การปรับมุมมองนิด ๆ หน่อย ๆ หรือการสร้างนิสัยเล็ก ๆ ในแต่ละวัน มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ยังไง มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลย เรามาตั้งหลักกันที่คำว่าทัศนคติที่ดี หรือ positive attitude กันก่อนดีไหมครับ เพราะหลายคนอาจจะรู้สึกว่า อืม มันฟังดูผิวเผินไปหน่อย แต่บทความของ Disrupt Technology Venture เขาให้คำนิยามไว้น่าสนใจมาก
ว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่ามันไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าทุกอย่างดีเลิศครับ แต่คือการเลือกที่จะมองหาโอกาสและความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ แทนที่จะเสียเวลาไปกับการหาคนผิด หรือจมอยู่กับปัญหา
อ๋อ เหมือนตัวอย่างสุดคลาสสิกเรื่องน้ำครึ่งแก้วใช่ไหมคะ ที่คนหนึ่งมองว่าน้ำหายไปตั้งครึ่ง ขณะที่อีกคนมองว่ายังมีน้ำเหลืออีกตั้งครึ่ง
ใช่เลยครับ ใช่เลย
การฝึกมองแบบหลังนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับแนวคิดที่ทรงพลังมากของ Carol Dweck ที่เรียกว่า Growth Mindset ที่ถูกพูดถึงในบทความของ ซี ดี เอ็น ด้วย
Growth mindset กับ fixed mindset สองคำนี้เราได้ยินบ่อยมาก ช่วยขยายความให้ชัดๆ อีกทีได้ไหมครับว่าแก่นของมันคืออะไร
ได้เลยค่ะ คนที่มี fixed mindset เนี่ยจะมีความเชื่อลึกๆว่า ความสามารถสติปัญญาของเราเป็นของที่ติดตัวมาแต่เกิด เปลี่ยนไม่ได้ พอเจอเรื่องยากๆ ก็จะสรุปทันทีว่า สงสัยเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ แล้วก็ล้มเลิกไป
อืม
แต่ในทางกลับกัน คนที่มี growth mindset จะเชื่อว่าความสามารถต่างๆ เป็นสิ่งที่พัฒนาได้ เหมือนกล้ามเนื้อเลยค่ะ ยิ่งฝึกฝน ยิ่งท้าทายก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น คนกลุ่มนี้จะมองความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เป็นข้อมูลให้เราพัฒนาต่อไป
เปรียบเทียบกับกล้ามเนื้อนี่เห็นภาพชัดมากเลยครับ การไปยิมแค่วันเดียว หรือแค่ไปยืนมองคนอื่นยกเวท กล้ามเราก็ไม่ขึ้นอยู่ดี ซึ่งมันน่าทึ่งตรงที่ว่าแนวคิดนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของจิตวิทยาอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับด้วยเรื่อง neuroplasticity
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้น่าตื่นเต้นมาก สมัยก่อนเราเคยเชื่อกันว่าสมองของผู้ใหญ่เป็นอวัยวะที่หยุดโตแล้ว โครงสร้างมันคงที่ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่จริงเลย สมองของเราสามารถเปลี่ยนแปลงสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ ได้ตลอดชีวิตตามการเรียนรู้ของเรา มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ไปสแกนสมองของผู้ใหญ่ที่อ่านหนังสือไม่ออก แล้วก็สอนให้พวกเขาอ่านหนังสือ
แล้วผลเป็นยังไงครับ
ผลปรากฏว่าโครงสร้างสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอ่านของพวกเขา เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ ค่ะ มันคือหลักฐานที่จับต้องได้เลยว่า การเรียนรู้และความพยายามของเรา มันเปลี่ยนสมองในระดับกายภาพได้จริง ๆ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
โอ้โห
ดังนั้นการมี growth mindset จึงไม่ใช่แค่การคิดบวกลอยๆ นะคะ แต่มันคือการยอมรับความจริงทางชีววิทยาว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ และการเชื่อแบบนี้ล่ะค่ะ คือการเปิดประตูบานแรกสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมด
โอเคครับ พอเราเชื่อแล้วว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ พัฒนาได้จริงในระดับโครงสร้างสมอง นั่นเป็นก้าวที่สำคัญมากๆ แต่ในชีวิตจริง ความเชื่อนี้มักจะถูกท้าทายจากเสียงในหัวเราเองนี่แหละครับ ไอ้เสียงที่คอยบอกว่า อย่าพยายามเลย เดี๋ยวก็ล้มเหลวเหมือนเดิม เราจะจัดการกับเจ้าเสียงนี้ยังไงดีครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คือสมรภูมิจริง ๆ ในแต่ละวันเลย บทความของ Workpoint Today อธิบายว่า negative self-talk หรือเสียงวิจารณ์ในหัวเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะคะ แต่มันคือผลรวมของประสบการณ์ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคนอื่น มาตรฐานโหดๆของสังคม หรือความล้มเหลวครั้งเก่าๆ ที่เรายังฝังใจ
แสดงว่าเป้าหมายของเราคือต้องกำจัดเสียงนี้ให้หมดไปเลยใช่ไหมครับ
น่าแปลกนะคะ แต่ข้อมูลกลับชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลย งานวิจัยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวารสาร Scientific Reports ค้นพบเรื่องที่น่าสนใจมากว่า การวิจารณ์ตัวเองไม่ได้เลวร้ายเสมอไป
อ้าว เหรอครับ
ค่ะ ในระดับที่เหมาะสมเนี่ย มันกลับช่วยกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวกับสมาธิ การตื่นตัว และแรงจูงใจได้ด้วยซ้ำเหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้เราไม่ประมาท ในทางกลับกันการมองโลกในแง่บวกมากเกินไป อาจทำให้เรามั่นใจเกินจริง จนมองข้ามจุดอ่อนไป
อ๋อ กลายเป็นว่าเสียงวิจารณ์ก็มีประโยชน์เหมือนกัน งั้นหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความสมดุลเหรอครับ ระหว่างการให้กำลังใจตัวเองกับการวิจารณ์เพื่อพัฒนา ถ้ามีแต่กำลังใจก็อาจจะเหลิง แต่ถ้ามีแต่วิจารณ์ก็คงหมดไฟ แล้วเราจะหาจุดสมดุลที่ว่านี้เจอได้ยังไง
ตรงนี้เองค่ะที่เทคนิคที่ชื่อว่า cognitive reframing หรือการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดที่พูดถึงในบทความของ Very Well Mind เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ลองนึกภาพตามนะคะว่า ความคิดของเราก็เหมือนภาพถ่ายภาพหนึ่ง เราจะมองมันผ่านเลนส์มุมกว้างก็ได้ หรือจะซูมเข้าไปดูรายละเอียดก็ได้ หรือจะเดินไปถ่ายจากอีกมุมหนึ่งเลยก็ได้
อืม
การเปลี่ยนเลนส์หรือเปลี่ยนมุมมอง ไม่ได้เปลี่ยนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เปลี่ยนความหมายและความรู้สึกที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นโดยสิ้นเชิง
พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ
แน่นอนค่ะ สมมุติว่าเราไม่ได้รับเลือกให้เลื่อนตำแหน่งงานที่หวังไว้ ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาอาจจะเป็น เรามันห่วยเองไม่ดีพอ นี่คือการมองผ่านเลนส์ที่โฟกัสแต่ความผิดหวัง
ครับ ซึ่งเป็นกันบ่อยมาก
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราลองใช้ cognitive reframing เราอาจจะเปลี่ยนมุมมองเป็น โอเคมันน่าผิดหวัง แต่บางทีนี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้นะ ตำแหน่งใหม่มาพร้อมความเครียดมหาศาลที่เราอาจจะยังไม่พร้อม นี่อาจเป็นโอกาสให้เราได้พัฒนาทักษะที่ยังขาดไป หรือไม่ก็เป็นโอกาสให้เราได้ลองมองหางานอื่นที่ตรงกับเป้าหมายชีวิตเราจริง ๆ ก็ได้ เห็นไหมคะว่าเหตุการณ์เดิมเป๊ะๆ แต่ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยค่ะ
แล้วเราจะฝึกเทคนิคนี้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงครับ มันดูเหมือนต้องใช้สติสูงมากเลย
มันคือการฝึกฝนค่ะ มีวิธีง่ายๆ สาม ขั้นตอน ขั้นแรกคือ สังเกตความคิดตัวเองก่อนเลย แค่รับรู้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังคิดลบอยู่นะ ไม่ต้องไปตัดสินมัน แค่รู้ทันก็พอ
แค่รู้ทัน
ขั้นที่ สอง คือตั้งคำถามกับความคิดนั้น ลองท้าทายมันดูว่า ไอ้ที่คิดว่าเรามันห่วยเนี่ย มันเป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ หรือเป็นแค่เรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้นมาเองจากความกลัว
อือหือ
และขั้นที่ สาม ซึ่งสำคัญมากคือ แสดงความเห็นอกเห็นใจตัวเอง หรือ self compassion ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าเพื่อนสนิทเราเจอปัญหานี้ เราจะพูดกับเขายังไง เรามักจะใจดีกับคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอค่ะ
ประเด็นเรื่องการใจดีกับตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ เรามักจะโหดร้ายกับตัวเองมากที่สุด ซึ่งแนวทางนี้มันสอดคล้องกับงานวิจัยในวารสาร บี เอ็ม ซี Psychology ที่บอกว่าคนที่รับมือกับเสียงวิจารณ์ในหัวได้ดี ไม่ใช่คนที่พยายามกดเสียงนั้นไว้ แต่เป็นคนที่เลือกจะรับฟังอย่างเข้าใจ และมองว่าเสียงนั้นจริง ๆ แล้วกำลังพยายามปกป้องเราจากความกลัวอะไรบางอย่างอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนความสัมพันธ์จากศัตรูมาเป็นเพื่อนที่คอยเตือนสติ แต่เราคือคนตัดสินใจว่าจะเชื่อคำเตือนนั้นหรือไม่ การปรับกรอบความคิดก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดขึ้นนั่นเองค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราได้เครื่องมือทางความคิดที่สำคัญมาแล้ว แต่การจะทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของเราได้จริง ๆ ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีอย่าง popticals ดอท คอม และ SkillLane ก็มีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมหลายอย่างเลย โดยเฉพาะการเริ่มต้นวันใหม่
ใช่ค่ะ เรื่องกิจวัตรตอนเช้านี่ทรงพลังกว่าที่เราคิดมาก ข้อมูลจากดรอาร์เธอร์บรูคส์ชี้ให้เห็นว่าการเริ่มต้นวันที่ถูกต้องมันส่งผลต่ออารมณ์ของเราไปตลอดทั้งวันเลย มีแนวคิดโบราณของอินเดียที่เรียกว่า พรหมมุหุรัตซึ่งหมายถึงช่วงเวลาก่อนรุ่งสาง เขาเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่จิตใจสงบที่สุด ซึ่งงานวิจัยสมัยใหม่ก็พบว่าการตื่นเช้ามีส่วนช่วยเพิ่มสมาธิได้จริง ๆ
นอกจากการตื่นเช้าแล้วยังมีอะไรอีกบ้างครับ
มีอีกสองอย่างที่สำคัญมากค่ะ หนึ่ง คือการออกกำลังกายตอนเช้า ไม่ต้องหนักหน่วงก็ได้นะคะ แค่ขยับร่างกายเบาๆ ให้เลือดลมสูบฉีด มันเป็นเครื่องมือจัดการอารมณ์ที่ดีที่สุด โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีแนวโน้มจะหงุดหงิดง่ายในตอนเช้า
อ๋อครับ
และ สอง คือการทำกิจกรรมทบทวนตัวเอง แค่ ห้าถึงสิบ นาทีไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ หรือแค่เขียนบันทึกง่าย ๆ มันจะช่วยปรับจูนระบบประสาทของเราให้สงบลงทำให้เราไม่ถูกอารมณ์ลบครอบงำได้ง่าย ๆ ตลอดทั้งวันค่ะ
แล้วระหว่างวันล่ะครับ มีอะไรที่เราทำเป็นนิสัยได้บ้าง บทความหลายชิ้นพูดถึงเรื่อง การขอบคุณ gratitude เป็นเสียงเดียวกันเลย คือการฝึกมองหาสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ เช่นกาแฟวันนี้อร่อยเป็นพิเศษ หรือได้เห็นแมวจรจัดน่ารักน่ารักระหว่างทางกลับบ้าน
ครับผม
การฝึกขอบคุณนี่อาจจะฟังดูซ้ำๆนะคะ แต่ในทางปฏิบัติมันคือการบังคับให้สมองของเราเปลี่ยนโหมด จากโหมดตรวจจับปัญหา ซึ่งเป็นค่าเริ่มต้นของสมองเพื่อความอยู่รอด ไปสู่โหมดค้นหาสิ่งดีๆ มันคือการฝึกมองแก้วแบบมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งในชีวิตจริงทุกๆ วันเลยค่ะ
มีอีกประเด็นที่บทความจากสกิเลนเน้นย้ำมากเลยคือ จงหยุดบ่น แต่เอาจริง ๆ นะครับ บางวันมันก็มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นจริง ๆ การที่เราจะห้ามตัวเองไม่ให้บ่นเลย มันดูเหมือนการกดความรู้สึกเกินไปหรือเปล่าครับ เราควรจะจัดการกับมันยังไงดี
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะดิฉันคิดว่า เจตนาของคำแนะนำนี้ไม่ใช่การห้ามรู้สึกแย่ แต่คือการชวนให้เราเปลี่ยนจากการบ่น ซึ่งเป็นการวนเวียนอยู่กับปัญหา ไปสู่การลงมือแก้ปัญหา หรือการยอมรับและปล่อยวางแทน
อ๋อ
เพราะทุกครั้งที่เราพูดบ่นออกมา มันเหมือนการตอกย้ำวงจรความคิดลบให้แข็งแกร่งขึ้นในสมองของเรา การเปลี่ยนคำพูดจึงเป็นการทำ cognitive reframing แบบสดๆ เดี๋ยวนั้นเลย จากทำไมซวยแบบนี้ เป็น โอเค เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว เราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง
เข้าใจเลยครับ คือเปลี่ยนจากเหยื่อของสถานการณ์ มาเป็นคนที่มีอำนาจในการตอบสนอง ซึ่งทั้งหมดนี้ทั้ง growth mindset cognitive reframing การสร้างนิสัยตอนเช้า มันดูเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมภายใน แต่สุดท้ายแล้ว ทัศนคติที่ดี มันไม่ได้เกิดจากการคิดอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันต้องเกิดจากการลงมือทำด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ บทความของ ซี ดี เอ็น เน้นย้ำมากว่าให้เราเริ่มต้น ลองทำสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ตัวเองคิดว่าไม่ถนัด หรือเคยเชื่อมาตลอดว่าทำไม่ได้
มีตัวอย่างที่น่าสนใจในบทความด้วยครับ เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อว่าตัวเองเต้นไม่เป็น ไม่มีจังหวะเอาซะเลย ให้ลองไปลงเรียนคลาสเต้นดู
อืม น่าสนใจ
ใช่ครับ ไม่ใช่เพื่อจะไปแข่งเป็นนักเต้นมืออาชีพนะครับ แต่เพื่อไปทลายกำแพงความเชื่อของตัวเอง พิสูจน์ให้สมองเห็นด้วยการกระทำว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเราก็เรียนรู้และพัฒนาได้นี่นา
ที่แองเจล่า ดักเวิร์ธเรียกว่า grit หรือความทรหดอดทน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ของ growth mindset เราจะสร้าง grit ได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำอะไรบางอย่างที่สนใจจริง ๆ ฝึกฝนมันซ้ำๆ แม้ในวันที่รู้สึกไม่อยากทำ
ครับ และที่สำคัญมาก ๆ คือการเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อม หรืออยู่ท่ามกลางคนที่มี grit เหมือนกัน เพราะพฤติกรรมและความเชื่อของคนรอบข้าง มีอิทธิพลต่อเรามหาศาลครับ
ในบทความยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจแนะนำไว้ด้วย คือการจดบันทึก ยี่สิบเอ็ด วัน โดยให้เราท้าทายตัวเองให้ลองทำสิ่งใหม่ๆ ทุกวัน วันละหนึ่งอย่างพอค่ะ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตกันได้ค่ะ อาจจะเป็นแค่การลองเดินกลับบ้านเส้นทางใหม่ ลองชิมอาหารที่ไม่เคยกิน
หรือลองคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยได้คุยด้วย
ใช่ครับ กิจกรรมแบบนี้มันทรงพลังมากนะคะ เพราะมันบังคับให้เราต้องก้าวออกจาก comfort zone ทุกวัน และที่น่าทึ่งคือ ทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันเชื่อมโยงกันเป็นวงจรที่สมบูรณ์แบบมาก การลงมือทำและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ action มันคือการสร้างหลักฐานชิ้นใหม่ให้กับสมอง
อืม
พอสมองได้รับหลักฐานว่าเราทำได้ มันก็จะไปลบล้างความเชื่อเดิมๆของ Fixed Mindset พอความเชื่อของเราเปลี่ยนไป เสียงวิจารณ์ในหัวก็จะค่อยๆเบาลง และถูกแทนที่ด้วยความเชื่อมั่นที่มากขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลให้เรากล้าที่จะลงมือทำสิ่งที่ท้าทายยิ่งขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันไปเรื่อยๆ ค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาพอสมควร ผมว่าเราพอจะสรุปกุญแจสำคัญในการสร้าง positive mindset ในชีวิตประจำวันได้แล้วนะครับ ข้อแรกเลย คือเริ่มต้นจากรากฐานความเชื่อที่ถูกต้องว่า เราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้ หรือที่เรียกว่า growth mindset
ค่ะ ข้อนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลย
ข้อที่ สอง คือการเรียนรู้ที่จะจัดการกับเสียงวิจารณ์ในหัว ไม่ใช่ด้วยการกดมันไว้ แต่ด้วยการรับฟังอย่างเข้าใจและใช้เทคนิคการปรับกรอบความคิด หรือ cognitive reframing
เปลี่ยนนักวิจารณ์ให้เป็นโค้ชของเราค่ะ
ใช่เลยครับ ข้อที่ สาม คือการสร้างกิจวัตรประจำวันที่ช่วยหล่อเลี้ยงพลังบวกอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นตอนเช้าให้ดี การฝึกขอบคุณ หรือการระวังคำพูด และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือการพิสูจน์ทุกความเชื่อนั้นด้วยการลงมือทำ
ถูกต้องค่ะ ต้องกล้าที่จะเรียนรู้ ลองผิดลองถูก และก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง
ใช่เลยครับ
ค่ะ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราคุยกันวันนี้ เน้นไปที่การปรับเปลี่ยนโลกภายในของเรา เพื่อที่จะรับมือกับโลกภายนอกได้ดีขึ้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลองคิดกลับกัน เป็นไปได้ไหมว่า การที่เราสร้างทัศนคติเชิงบวกอย่างสม่ำเสมอ มันไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวเท่านั้น แต่อาจจะเปลี่ยนสิ่งรอบตัวและโอกาสที่จะวิ่งเข้ามาหาเราตั้งแต่แรกเลยก็ได้ ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะคะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ คุณคิดอย่างไรกับเนื้อหาในวันนี้ คอมเมนต์บอกเราได้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม BrainSnack AI ด้วยนะครับ